สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ก่อนอื่นแก๊ปต้องบอกเลยว่าความวันนี้แก๊ปแอบเปิดไพ่ให้แล้ว นะคะ เพื่อเวลามันจะได้กระชับอะเนาะแก๊ปต้องบอกว่าในช่วงของเดือน มกราคมนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิแล้วก็หมดเวลาสนุกแล้วสิ เพราะว่าอยู่ดีๆชาวราศีมังกรลัคนามังกร ก็มีความรู้สึกว่าคุณตัวคุณเองนั้นอยากจะหยุดความรู้สึก ในแง่มุมต่างๆโดยเฉพาะ เรื่องของความรัก หรือ เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับความรู้สึก ที่คุณเคยมีความโหยหาอิสรภาพ ที่คุณอยากจะได้ แล้วที่ผ่านมาคุณก็ได้มันมาโดยตลอด แล้วอยู่ดีๆมาวันหนึ่ง ตัวคุณเองนั้น เริ่มที่จะมีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรตามหามาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องราวของความรัก มันไม่ใช่แค่ความรักนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ The Empress คุณได้ไพ่ความรู้สึกตัวเอง เป็นไพ่ The Fool หัวกลับ แล้วก็เป็นไพ่อ๋อห้าถ้วย มันเป็นความรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้น ที่ผ่านมาคุณกำคุณคิดมาโดยตลอดว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ ใช่ที่สุดสำหรับคุณโดยเฉพาะเรื่องราวของความรู้สึก ที่เกี่ยวข้องของอิสรภาพที่คุณอยากได้ แต่พอมาวันหนึ่ง คุณก็มีความรู้สึกว่าในพลังงานตรงนี้ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่พลังงานโดยแท้จริงในความรู้สึกของคุณหรือมันไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดที่คุณกำลังตามหา สรุปสุดท้าย คุณคิดว่านี่เป็นสิ่งที่คุณตามหาแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เลย คุณกำลังปรารถนาในสิ่งที่มันเรียกว่า พลังงานบางอย่าง ที่มันเป็นพลังงานแบบฟลุกๆหรือเป็นพลังงานหรือเป็น energy ที่ต้องการให้หลายๆอย่างมันเป็นอย่างที่คุณเป็น เป็นในแบบที่คุณต้องการแล้วก็เป็นในแบบที่คุณคิดไหม ในช่วงนี้ พอคุณเริ่มตัดใจจากอะไรหลายๆอย่างรอบตัว คุณกลับ popular มากเลย ใครต่อใครก็อยากเข้าหาคุณ ใครต่อใครก็อยากสนใจในความเป็นคุณกันทั้งนั้นเลย เหมือนคุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษในระยะนี้ คือที่ผ่านมาคุณก็มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้คิดจะจริงจังอะ พอวันหนึ่ง คุณคิดจะจริงจังขึ้นมาจริงๆ ใช่ คุณปรารถนาในสิ่งที่ คุณอยากได้ แบบ แบบอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่แก้มเห็นจากไพ่ตัวตนของคุณ คุณไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ ต่อให้มีคนมาลายล้อมคุณแค่ไหน มีออปชั่นจัดเต็มเพียงใด คนเหล่านั้นก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้เลย อยู่ดีๆวันหนึ่งคุณกลับไปมองถึงอดีต สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ความผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตถึงสิ่งเก่าๆ พลังงานเก่าๆ สิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆ อะไรที่มันเป็นพลังงานเก่าๆ กับใครคนใดคนหนึ่ง ที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วไหมอะ Queen of Swords หัวกลับ หรือไม่ เขาก็อาจจะอยากจบความสัมพันธ์กับคุณ มัน มันเหมือนคุณกำลังรู้ว่าตัวคุณต้องการอะไร แต่หนึ่งในนั้นสิ่งที่คุณต้องการจะให้มันเป็นจริง มันนั้นเป็นพลังงาน มันนั้นเป็นความรู้สึกของ energy ของคนที่มันผ่านไปแล้ว หรือ เป็นพลังงานของคนที่มันจบไปไกลมากแล้ว ไม่ใช่ปัจจุบันนี้ นะคะ แก้ขอไพ่ขยายหน่อยสิ อิทธิพลของไพ่ Queen of Swords หัวกลับกับห้าถ้วย พลังงานหน้าไพ่ซ่อนอะไรเอาไว้ อะไรคือความรู้สึกผิดและความขมขื่นที่ชาวราศีมังกร ลัคนากรมีคะ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ ห้าไม้เท้า สองเหรียญหัวกลับ The Star คุณไปคิดถึงใครที่เป็นชาวราศีกุมไหมเนี่ย หรือไม่เขาก็เป็นคนที่ ไลฟ์สไตล์ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงอะ แต่พอมันมาอยู่กันแล้วมัน คุณรู้สึกว่าคุณไม่ขาดอะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ใช่สเปค ไม่ใช่อะไรทั้งหมดในชีวิตคุณ แต่คุณมีความรู้สึกว่า บุคคลปริศนาคนนั้นที่เป็นคนในอดีตของคุณที่คุณรู้สึกผิดเนี่ย ที่ตอนนี้อาจจะไม่คุยไม่พูดกันแล้วด้วยแบบถึงขั้นแตกหักกันไปแล้วเนี่ย เป็นความหวัง เป็นความสุข เป็นความรู้สึกที่ คุณรู้สึกว่า มันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะเห็นไหมคะ ดาวเนี่ย มีตั้งหลายดวง แต่มันจะมีอยู่ดวงเดียวอะดวงที่เจ็ดอะ ที่คุณรู้สึกว่าขอโทษค่ะดวงที่แปด ที่คุณรู้สึกว่า โห มันเด่นกว่าดวงอื่นๆเลยอะนะคะ แปดถ้วย The Magician คนคนนั้นเป็นคนเก่งมาก คนคนนั้นเป็นคนที่ เป็นคนที่มี Sixth Sense เป็นคนที่มีพลังพิเศษทางด้านจิตสัมผัส เป็นคนที่ทำงานดี มีคนนับหน้าถือตา เป็นคนที่มีคนเกรงใจ เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูก คนเข้าหาเยอะ นั่นคือสิ่งที่คุณคิด แต่สิ่งหนึ่งอื่นใดเลยที่ไพ่ขึ้น เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งกับใคร ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เป็นคนที่มีแนวคิดแปลกๆ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวในแบบฉบับของเขา เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีความแปลก แล้วก็มีความรู้สึกที่คุณนั้นไม่เคยพบจากที่ไหนมาก่อน คนคนนั้นเป็นคนรูปร่างค่อนข้างสูงโปร่ง นะคะ มีเสน่ห์ ที่ดวงตา และ คำพูดคมกริบบาดลึก ปากปากเขาไม่ได้ร้ายนะ แต่เขาเป็นฟีลว่า อืม ถ้าเกิดไม่ถูกอกถูกใจใคร หรือถ้าใครแบบมาอะไรไม่ยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย เขาก็พร้อมจะแบบฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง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 เลยอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ไหม นะ เหมือนคุณต้องการคนคนนี้ที่มาเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว จบไปนานมากแล้วด้วย นะคะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะแล้วอย่างนี้ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คิดยังไงกับเขาคนนั้นคะ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ หกถ้วย คุณอยากให้เขากลับมานะเนี่ย สิบไม้เท้า แต่อีกใจหนึ่งคุณก็กลัว กลัว กลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ กลัวว่าคุณอาจจะมี อุ้ย คุณอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่เป็นนิสัยที่ ที่ ที่เขาคนนั้นของคุณน่าจะรับไม่ได้อะนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณถึงได้มีความกลัวว่าถ้าเกิดมันกลับมาจริงๆอะ <coughs> ความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันรอดไหม มันจะไปต่อได้เปล่า เจ็ดถ้วย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือคุณงงๆกับเขาอะเนาะ คุณอาจจะงงๆกับเขาคนนั้นของคุณว่า คุณเองก็มีนิสัยด้านลบอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่าเขา เขา เขาไม่น่าจะรับคุณได้ ตัวคนนั้นเองก็มีนิสัย ที่คุณก็รับไม่ได้เหมือนกัน แต่คุณไม่เคยพูด แต่คุณรู้สึก หนึ่ง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ค่ากับใคร นอกจากความสำเร็จ ของตัวเอง สอง คนคนนั้นของคุณเป็นคนที่ไม่ค่อย ชัดเจนในความสัมพันธ์เหมือนกั๊ก แล้วก็ไม่ยอมจริงจัง ทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ คุณไม่โอเค เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจ คุณต้องการให้ความสัมพันธ์มันเป็นรูปธรรม มันเป็นไปได้ เป็นความลับไม่ว่า แต่ขอให้มันเป็นไปได้ และให้เวลาคุณเยอะๆ เหมือนที่คุณพร้อมให้เวลากับเขาคนนั้น ได้ไหม แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านี้จากเขาคนนั้น ของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรเลย ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็มีข้อเสียในสิ่งที่คุณค้นพบ เขาเองก็มีข้อเสียในแบบฉบับที่ คุณค้นพบเหมือนกันอะไรเงี้ย ต้องย้ำว่าคุณค้นพบนะ แกไม่แน่ใจว่าเขาว่าเขาจะค้นพบตัวเองหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแกขอไพ่หน่อยสิ พลังงานหน้าไพ่เจ้าขา แกขอพลังงานหน้าไพ่ด้วยค่ะว่า The Justice ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Hermit Ace of Pentacles คุณกับเขานี่อายุต่างกัน ไม่มากแต่ เขาเป็นคนที่อายุ ไม่เท่าไหร่ แต่ทำไมหัวคิดเขา เขาโตเกินตัว แล้วเขาก็เป็นคนที่ อืม ถือกฎระเบียบใช้ชีวิตเคร่งครัด แล้วก็จริงจัง แล้วก็ซีเรียส ในการใช้ชีวิตแบบ แบบมากๆอ่ะ บางครั้ง โอ้ยหมอเครียด บางครั้งมากจนเกินไปจน จนคนมีความรู้สึกว่า บางทีชีวิตมันไม่ต้องเข้มข้นขนาดนั้นก็ได้ป่าวะ อะไรอย่างเงี้ยไหม นะคะ เออ จากที่แม่หมอเห็นน่ะ ชีวิตคนนี้มีแต่งาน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  แล้วก็เงิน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  <laughs> ทำไมเขาเป็นคนทำงานหนักขนาดนั้น ครอบครัวเขาลำบากหรอหรือว่ายังไง คือมีไพ่แต่เงิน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  แล้วตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุขด้วยนะ คือทำงานหนักมาก แต่ก็แบบ คือคือมีเงินแต่ไม่มีความสุขอะ เออ แปลกดี คือมีเงินนะ เราก็ทำงานแบบเยอะเยอะมาก แต่ก็ไม่มีความสุข เออ งงไหมงง แม่หมอก็งง <laughs> นะคะ เออ แบบ ไม่มีความสุขเลยอะ จากสิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่ตรงเนี้ย แย่พอสมควร นะคะ มันเหมือนไพ่ขึ้นว่าไม่ คุณน่ะมีนะ แต่แบบ มันเป็นส่วนที่มันมันน้อยนิดสำหรับเขามากเลยอะ แล้วเป็นไพ่หัวกลับด้วย แก๊ปขอไพ่หน่อยสิ อีกครั้งหนึ่ง เขารู้สึกอะไรกับคุณไหม โอ้โห ไพ่แม่หมอกระเด็นบ่อยมาก สิบดาบ สิบเหรียญ The Wheel of Fortune หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ King of Cups คือเอาตรงๆป่ะ อืม เหมือนไพ่ขึ้นว่าเขายังคงรอ แล้วก็ยังคงมองว่าคุณน่ะเป็นความสุขของเขา ถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันจะเจ็บปวด มากๆสำหรับเขาก็ตาม แต่ถ้า ถามว่าเขารอคุณติดต่อกลับไหม ไม่รอ คนคนนี้เป็นคนที่เชื่อเรื่อง บุพเพสันนิวาส บุพเพอารวาส หรือว่าเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมากๆ เหมือนเขารอ ให้จักรวาลหรือว่าวิบากกรรมเป็นคนกำหนด ให้ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร กลับไปหาเขา ตามวาระของกรรม โดยที่ไม่ได้คิดว่าอยากจะให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ติดต่อไปหาเขาว่าเขาเป็นความสุข หรือเขาเป็นความทุกข์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ แต่มันเขารอผลของกรรม แล้วก็วิบากของกรรมว่าถ้าวันหนึ่งมันหนีกันไม่พ้น แล้วมันต้องกลับมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยินดีรับแล้วก็เปิดโอกาส เพราะว่าคุณคือความสุขของเขาที่เขา ต้องการแล้วก็ เอ่ อ มีความรู้สึกดีๆมอบให้ แล้วก็ คิดถึง คิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงแบบ แบบคุณคือความสุขของเขาอะไรเงี้ย แค่ขอไพ่หน่อยสิแล้วอย่างนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง The Temperance ได้ไพ่ชาวราศีธนูนะคะ Three of Swords The Tower สี่เหรียญ แล้วก็ได้ได้ไพ่ The Moon เออมัน มันเหมือนเป็นกรรมยังไงไม่รู้เนาะ ต่างคนต่างคิดถึงกันแต่ ในวันที่แยกกันแสดงว่าเลิกแยกย้ายกันไม่ดีแน่เลยเพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นถึงขนาดว่าแบบ ต่างคนจะต่างไม่ทำอะไรนะ ได้แต่เฝ้ารอแบบแบบ แบบผลของ เอ่อชะตาฟ้าลิขิตอะไรเงี้ย คุณกับเขาอะมีความต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณกับเขาอาจจะเลิกกันเพราะว่าไม่คุณก็แกแต่แกมองว่าน่าจะเป็นคุณนะ ที่มีใครคุยหลายคนแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องพังลงเพราะว่าอีกคนนึงเขาค่อนข้างเคร่ง ในเรื่องของความถูกต้องพอสมควรเลยอย่างที่แกบอก เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาขอแยกย้ายดีกว่าถ้าเกิดอะไรมันไม่ใช่นะคะเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าณวันนี้เราไพ่ก็คือว่าในอนาคตคุณกับเขาก็มีโอกาสที่จะมาบรรจบกันยากเพราะว่าต่างคนต่างจะไม่ทำอะไรเลยได้แต่รอ ผลของจักรวาลหรือได้แต่รอ คำพิพากษาของเอ่อกฎแห่งกรรมเท่านั้น จริงอยู่ว่าคุณกับเขามีความต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่คุณกับเขามีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คือความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแล้วคุณสองคนก็รักกันผูกพันกันแบบหาเหตุผลที่ไม่สามารถที่จะ ขาดกันได้นั่นเองแต่คิดถึงกันนะแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่รออย่างเดียวคุณดูสิ มีเส้นทางขวางกั้นแค่เส้นทางเล็กๆ แต่คุณสองคนมองไม่เห็นกัน แต่คุณสองคนกลับมองเห็นพระจันทร์ที่มีสามฤดูได้แก่ข้างขึ้นข้างแรม นะคะ พระจันทร์เต็มดวง จันทร์ดับ แล้วก็จันทร์ครึ่งเสี้ยว นะคะ คุณมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือรักกันความรู้สึกเดียวกัน แต่เส้นทางตรงกลางเล็กๆเนี่ยที่กั้นคุณ ที่ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถที่จะ ข้ามมาหากันเอาง่ายๆคือคุณมองไม่เห็นกันด้วยซ้ำคุณสองคนอาจจะอยู่กันไม่ไกลนะแต่ว่า มันมองไม่เห็นกันน่ะแล้วก็ได้แต่รอเรื่องของพรหมลิขิตหรือว่าเรื่องของวิบากกรรมนะคะ อืมก็ ตามหน้าไพ่เลย คลิปนี้ยาวนิดนึงนะ แม่หมอไม่เคยทำคลิปยาวขนาดนี้มาก่อนเลย ฟิลได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย แม่หมอมีของมาขายด้วยนะคะ ขอนอกเรื่องนิดนึง กับกำยานอินเดียแท้ๆสายบูชาองค์เทพนะคะ ห่อหนึ่งแม่หมอขาย หกสิบ บาท เดี๋ยวตรงที่ description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ ติดต่อสอบถามได้เลยนะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือน้ำหอม คีรีมนตา by ก๊อฟแก๊ฟ จะมีกลิ่นตามกรุ๊ปเลือดต่างๆนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยที่แม่หมอทำเองนะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทรวมส่ง อันนี้ หกสิบ บาท ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สามารถทักเข้ามาแล้วก็สนใจสั่งซื้อได้ อุดหนุนแม่หมอได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ